น้องไม่กลัวเลย
น้องเคี้ยวหมาก
เคี้ยวหญ้าเคี้ยวหมากที่ไหนล่ะ <laughs> ตอนนั้นเขาสวยมากเลย
เขาจะมีตาตื่นเอาหรือว่าจะถ่ายรูป
สวัสดีเจ้ากินข้าวกับหยัง
กินมาม่ากินข้าว
เขีย แล้วมันเอามาจากไหน ใหญ่มากใหญ่กว่าปากอีก มันเอามาจากเต็นท์ไหนไปเอาไล่แย่งขนม อย่ามาทางนี้แล้วกูสู้มึงไม่ได้นะ <laughs> เอามาถึงนี่แล้ว ตัวใหญ่มาแล้ว สุดยอดอะ ร้องอะไรเข้าไปแล้ว ตามเพื่อนมึงไป ลงสิลูกลง ลงครับผม ฮะ มันไปลักขนมพี่เต็นท์ ข้างล่างมา แล้ว จุดสุดยอดของการกินขนม ใครจะไปแย่งมันคืนมาได้ อยู่ซะสูงเลย อร่อยไหมล่ะ มันแบ่งกันกินกับลูกมัน เท่ปะล่ะ ที่มีตั้งเยอะ ไม่นั่งนะจ๊ะ นั่งกินบนโขดหิน นู่นน่ะ โอ้โห ดูดูดู ขนมห่อใหญ่กว่าตัวอีก โอ้โห สุดยอดอะ ห่อที่3แล้ววันนี้ ศึกชิงขนมมาแล้ววันนี้ เอาแล้ว พี่จะรู้ไหมพี่ตื่นได้แล้วมันลักอีกแล้ว เบิดกระเป๋าแล้ว เอาลื้อใหญ่เลย ไปแจ้งความได้นะครับ คู่กรณีของท่านคือลิงครับผม ท่านมีขนมเท่าไหร่ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆกินไปหมดแล้ว <laughs> โอ้โห โอ้โห วิ่งตูดพลิ้วเลย พี่เขาตื่นขึ้นมาพอดีหมดกระเป๋าแล้ว อันนี้น่าจะห่อที่4แล้วนะ <laughs> ไป กินหน้าเต็นท์เลยพี่เขาไม่รู้หรอ <laughs> พี่ใจดีช่วยไล่ลิงให้ มันจะทันไหม ดูกลับมาเอาไหม กลับมาเอาไหมอีก โอ้โห แน่นอนจริงๆ น่าจะหมดแล้วล่ะ <laughs> โอ้โห นั่งกินฟินสบายใจเลยนะมึง โอ้สวยมาก น้ำใสมาก